ซึ่งล่าสุดทางรองนายกรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการเองนะคะก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจที่เกิดเหตุค่ะแล้วก็ไปตรวจสอบความเสียหายเหตุลอบวางเพลิงด้วยนะคะแล้วก็ระเบิดปั๊มน้ำมันปตทบานาเพื่อที่อำเภอเมืองปัตตานีแต่โชคดีที่รายผู้บาดเจ็บแล้วก็ย้ำว่ารัฐบาลพร้อมที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเต็มจำนวนพร้อมกับเรียกร้องการใช้เจรจาแทนความรุนแรงค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินและรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติสมชพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์แล้วก็ตรวจสอบความเสียหายจากเหตุลอบวางเพลิงและระเบิดที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาบานาในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะโดยนายพิพัฒน์ได้บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวโชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่พื้นที่ภายในปั๊มน้ำมันได้รับความเสียหายพอสมควรขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสืบสวนติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
สำหรับการช่วยเหลือเยียวยานะคะนายพิพัฒน์ยืนยันว่าจังหวัดปัตตานีรวมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบตจะดูแลผู้ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ผู้ที่เสียหายนะคะสบายใจในเรื่องของการชดเชยความเสียหายพร้อมทางให้กำลังใจผู้ประกอบการและก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบให้เข้มแข็งและเดินหน้าต่อไปนอกจากนี้นะคะรองนายกรัฐมนตรีได้ฝากไปยังผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องว่าถ้าหากว่ามีข้อร้องข้อเรียกร้องหรือว่าปัญหาใดก็ขอให้ใช้การพูดคุยเจรจากับภาครัฐแทนการใช้ความรุนแรงโดยขณะนี้รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาค่ะเพื่อเป็นการเปิดเวทีเจรจาหารือและก็พร้อมรวมกันหาแนวทางในการแก้ไขอย่างสันติเพื่อให้เกิดความสงบสุขและความมั่นคงในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ